พี่สิตางผมเข้าใจนะผมต้องบอกคนดูก่อนนะผมตกลงกับคนดูไว้แล้วนะว่าถ้าอะไรยังไงเนี่ยผมอาจจะยุติการคุยถ้าสมมติว่าเดี๋ยวช่องเขาเตือนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผมถามพี่สิตางเอาแบบเอางี้พี่สิตางถ้าถามตรงๆเลยวันนี้บางคนบอกพี่สิตางชีวิตตกต่ำมากถึงขนาดบ้านก็ไม่มีคนรักก็หายอย่างนั้นไหมคุณสิตาง
ไม่เหลืออะไรเลย
พี่สิตางอยู่กินยังไงอะทุกวันนี้
ก็เป็นคน คือเราก็ยังมีรายได้จากช่องทางเรา เพราะเราก็ ลงคลิปลงอะไรเรายังมีรายได้ไง เราอะแล้วเราก็ยังมีงาน งานน่ะมีพวกงานละครแต่ค่าตัวน้อยหน่อย ทางอีกช่องหนึ่งอ่ะ คือ
คุณสิตางโทษนะวันนี้ที่เห็นคุณสิตางอยู่อะฟิล์ม
หน่อย ค่าตัวมันน้อยงานมันน้อย
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงผมเห็นภาพที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะ คนดูคงเข้าใจผมอะเนาะ พี่สิตางไปอยู่วัดนี่คืออยู่ฟรีป่ะตอนเนี้ย
ก็อยู่ฟรีแล้วเรา โปรโมทวัดด้วยแล้วทีมเราก็เป็นพวกสายมูและนี่เป็นหนึ่งในวัด ที่เมื่อก่อนเราทำกฐินเขาวงกตกระห่างนี่ไป20 กว่าโลในพื้นที่ลพบุรีไงเพราะเมื่อก่อนที่พี่มีปัญหาที่บ้านน่ะเริ่มมาจากการทำบุญเยอะๆ สามีเขาเริ่มไม่พอใจ เริ่มจากการช่วยเหลือคนเยอะๆเขาบอกว่า ญาติยังเดือดร้อนคือ แล้ววันหนึ่ง ปัญหาเรื่องเงินนี่แหละค่ะเราจะไม่ได้เก็บเงินเอง เงินก็จะอยู่ในบัญชีลูกบัญชีแฟน เป็นลำคาญ
คุณสิตาใจเย็นแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมคงเข้าใจผมนะระหว่างที่ผมกำลังคุยเราคงเข้าใจกันนะคนดูหลายหมื่นคนตอนเนี้ย
ชีวิตมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ผมจะให้คุณสิตางเขาเล่าไปเรื่อยๆนะคนดูนะเท่าที่เขาอยากจะเล่าแต่ประเด็นคือเดี๋ยวบางอันเนี่ยผมอาจจะให้น้องแผ่นฟิล์มเนี่ยเขาช่วยคัดกรองให้ว่าที่สื่อคืออะไรประเด็นคือวันนี้ผมถามแผ่นฟิล์มก่อนนะแผ่นฟิล์มถ้าที่คุยได้ สิตางเนี่ยที่แผ่นฟิล์มกำลังนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะ ที่เห็นสภาพห้องสีตางวันนี้คือไปอยู่ส่วนไหนของวัดเนี่ยวัดเขาเปิดส่วนไหนให้คุณสีตางอยู่แผ่นฟิล์ม
อ๋ออันนั้นเป็นน้ำเลย
ใช่ค่ะ คือทางด้านของแม่สิตางไงค่ะเขาจะไปอยู่บริเวณพื้นที่ท้ายวัดค่ะ
ไม่ติดก็พื้นที่วัด น้ำเป็นศาลาเออ
มันจะอยู่ติดกับริมน้ำค่ะ จากเข้ามาจากประตูหน้าวัดก็ประมาณ300 เมตรค่ะ เดินตรงเข้าไปเลยแล้วก็จะอยู่ที่ท้ายวัดสุดเลย มันจะเป็น
พระเขาให้อยู่ฟรีเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ เบื้องต้นน่ะคือตอนแรกอ่ะทางด้านของแม่สิตางเขาก็ติดต่อมาทางด้านของเจ้าอาวาสเพราะว่าแกบอกว่าแกรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
รู้จัก
ว่ามาขออยู่ที่วัด แต่จากที่ได้พูดคุยกับทางด้านของ พระลูกวัดอะค่ะเขาก็บอกว่าเหมือนทางด้านแม่สิตางเขาอยากจะมาช่วยโปรโมทวัดโดยการแบบมาขออาศัยอยู่ที่วัด
อ๋อรู้จัก
ชั่วคราวในช่วงระยะเวลาไม่นานมากค่ะแต่
สีตางอยู่คนเดียวหรือเปล่าตอนนี้
อยู่กับลูกหมาสองตัวค่ะที่ป่วยอยู่
มาวัดนี้มายังไงนั่งรถใครมาส่งสิตาง
มีทีมของ MVTV อาจารย์นกเอี้ยง แล้วก็เรามี ก็มี คนที่คอยช่วยเหลือกันครูโย เวลาไปไหนตั้งแต่มีเรื่องที่บ้านเราคอยขับรถส่งที่อยู่นี่นะ เราอยากบวชด้วยทีแรกก็คือละคร MVTV ไปแล้วก็เรื่อง หนังด้วยคืออยากให้หลวงพ่อโกนหัวเราจะบวชเลยพอ แบบ
ไม่เป็นไรสิตางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิตางจะคุยไปเรื่อยละตอนนี้เดี๋ยวเวลามันอาจจะจำกัด แบบผมจะคุยยังไงดีล่ะแผ่นฟิล์มวันนี้เท่าที่เห็นนะเห็นคุณสิตางนะเท่าที่เห็นถือว่าไม่รู้ ถือว่าคุณสิตางลำบากไหมแผ่นฟิล์มเท่าที่เห็นตอนนี้
คือก็ชีวิตค่อนข้างลำบากค่ะเพราะว่าพิมมีโอกาสได้เข้าไปดูที่บริเวณกระต๊อบเรียกว่ากระต๊อบอะค่ะที่แกอยู่ท้ายวัดอะค่ะก็จะเหมือน
ใช้เปลือกไม้
จะมีน้องหมาค่ะอยู่ด้วยกันแล้วก็น้องหมาแกก็ค่อนข้างที่จะป่วยหนักตอนนี้แล้วก็อย่าง สภาพกระต๊อบที่แกอยู่ก็จะเป็นเหมือนแบบกระต๊อบไม้ค่ะเก่าๆริมน้ำแล้วก็เหมือนเวลาแกออกจาก กระต๊อบก็ต้องปีนหน้าต่างออกมาค่ะคือแกจะไม่กล้าเปิดประตูออกมาเลยค่ะ
แป๊บนึงนะเอางี้ผมก็จะคุณสิตางยังไม่ต้องตอบนะผมขอให้แผ่นฟิล์มพูดคุณผู้ชมเข้าใจผมนะคนดูทั้งหมดผมเราเห็นภาพแล้วผมว่าทุกท่านคงรู้แล้วว่าเป็นยังไงทำไมต้องปีนหน้าต่างออกมันเป็นอะไรแผ่นฟิล์ม
คือแกอ่ะค่อนข้างที่จะห่วงน้องหมามากค่ะแล้วน้องหมาแกจะเห่าแล้วก็ชอบวิ่งตลอดเวลาแกก็กลัวน้องหมาจะหลุดออกจากหน้าประตูแกก็จะปิดประตูนะนะคะไว้ตลอดแล้วถ้าแกจะออกแกก็จะปีนหน้าต่างข้างๆออกมาค่ะ จะเป็นหน้าต่างบานเล็กๆค่ะอยู่ด้านข้างของกระต๊อบเลยค่ะ
นี่ฮะปีนอย่างนี้ปีนอย่างนี้อ่ะดูนะฮะนี่ปีนอย่างนี้ นี่ท่านเห็นไหมแอปแดงน่าจะเห็นเนาะนี่อย่างนี้ พี่สิตางทำไมต้องปีนหน้าต่างอ่ะทำไมไม่ออกประตูอ่ะจ๊ะ
แบบ
พี่ ทำไมสิตางต้องปีนหน้าต่างจ๊ะ
<clears throat> เดี๋ยวหมาเขาจะร้อนเราเปิดบานประตูไว้เอาลูกกรงผูกไว้เอากรงเหล็กเก่าอ่ะแล้วก็ให้อากาศถ่ายเทให้เขา แล้วก็ปิดหน้าต่างหน้าต่างมันก็ไม่สูงมากเราก็ก้าวปีนหน่อย save เขาสองตัว
กลัวเขาหนีเหรอเราเลยต้องปิดประตูแล้วเราออกหน้าต่างแทนอย่างนั้นหรือเปล่ากลัวหมาหนีเหรอเลยต้องปิดประตู
ก็ แม่ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้เรื่อง ว่าเดี๋ยวเขาอันตรายด้วยเพราะว่า มันเป็นแบบพื้นน้ำเลยข้างล่างอ่ะมันมีตัวแลนตัวเงินตัวทองแล้วเขาจะอืดแล้วตัวเขาป่วยอะค่ะ
อืม อืม
คือ safety เขาไว้ แล้ว
อ่า
ปีนเอาไม่เป็นไรแล้วเราก็ใช้อะไรกันล่ะ
อ่าคุณสิตางถามจริงๆนะทุกวันนี้มีทรัพย์สินติดตัวอยู่ไหมสิตางมีทรัพย์สินติดตัวไม่มีเลย สิตางตื่นเช้ามากินข้าวยังไงจ๊ะตื่นเช้ามาหาข้าวยังไงกิน
อ๋อ ที่วัดมีแล้วมีตังค์ซื้อค่ะไม่ค่อยได้ทานค่ะเพราะว่าจะทานได้นิดๆหน่อย
อืม
ๆมีก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดไม่เปลี่ยวค่ะเป็นชุมชนเรารู้จักกัน งานตัวเลขอะไรพวกนี้เรามาสวดมนต์แล้วเราเป็นคน
ช้าๆเออ
บุญ
สีตางสีตางงี้ฟังฟังฟังผมช้าๆนะคุณสีตางตอนเช้าเนี่ยกินข้าวไหมหาข้าวกินยังไงทุกวันนี้เพราะไม่มีอะไรติดตัวเลยเนี่ย
ก็มีที่วัด
กิน
อ๋อที่วัด
อืม วัด
เพราะเราไม่ค่อยกินอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวถ้วยหนึ่งก็อยู่2 วันเลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดเนี่ย30
อืม อืม
เขา ไม่แล้วชาวบ้านเขาเคยมาสวดมนต์ทำบุญกันบ่อยเพราะฉันทำบุญเส้น
อืม
เขาก็เอานู่นนี่มาให้เขามาคอยจะเอาอะไรช่วยกันชาวบ้านดูแลด้วยเขาเคยมารอเราเขาจากแฟนคลับแล้วเราสายทำบุญ
ครับ เออ
เส้นลพบุรีเนี่ยฉันก็ทอดกฐินประจำ
อืมอืม
ทุกคนนอนวัดตลอด
อ่า
จนส้มก็นอนวัด
สีตางสีตางและตอนนี้บ้านช่องนี่คือยังไงคือไม่มีแล้วหรือเปล่าครับไม่มีแล้ว
ฉันไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลือลูกหมากำลังจะเสียชีวิตเท่านั้นเองค่ะ
อืม
สีตางถามนิดนึงนะทรัพย์สินที่เคยได้มามันไปไหนหมดจ้าสีตางพอบอกผมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ฉันไม่ได้ใช้ ฉันไม่เคย ฉันทำงานให้ครอบครัวแล้วก็ให้คนที่เดือดร้อน แล้วทุกคนโกหกฉัน แม้แต่คนที่ให้ฉันช่วยเหลือ ฉันไม่ได้ทวงบุญคุณใครนะคะ ฉันไม่ใช่คนโง่ฉันแค่ไว้ใจ คุณโดนคนที่ฉันไว้ใจหักหลังเท่านั้นนะคุณฉันเล่าอะไรไม่ออก
สีตางหมายความว่าทำงานแล้วแต่ก่อนคือไม่ได้รับค่าตอบแทนอย่างเงี้ยเหรอสีตาง
ฉันเก็บเงินเองฉันให้คนในครอบครัวหมด
อืม
ฉันให้คือฉันไม่ใช้จ่ายเงินเองอะ
อืม
ตอนหลังก็ให้ลูกชายค่างานก็ส่งบัญชีลูกชาย
อืม เดี๋ยวผมถามนิดนึงนะสีตางเห็นชุดสวยๆงี้เห็นบอกคุณหมวยส่งให้เหรอสีตางชุดสวยๆที่ใส่ทุกวันนี้มาจากไหน
งาน หมวยเอาไปให้ตอนนั้นไปลงทุนทำร้านอาหารตามสั่งตรงบ้านเก่าเจริญนครตรงไอคอนสยามแล้วเรา
อืม
ไปเริ่มลงทุนอะไรมันก็หมดหมดเราโดนแบบ พอพูดไม่ตรงคือจน
สีตางจริงไหมเขาบอกสีตางไปลงทุนแล้วสีตางเหมือนกับตัวเองก็รู้ไม่ทันคนไม่ได้มีความรู้พอลงทุนไปก็หายหมด
พอ คือแบบ คือเขามีอย่างเขามีร้านอยู่แล้วแบบเธอช่วยจ่ายให้ฉันนะเออฉันช่วยโปรดนี้ให้แล้วลูกหมาฉันอยู่ได้ใช่ไหม แบบฉันจ่ายได้ที่เดียวนะฉันมีรายได้แบบประมาณไม่ถึง30,000มันมีจากค่าดู ฉันแจ้งทุกที่แล้วแล้วทุกที่หลอกฉันน่ะแล้วฉันเลยเฮ้ยทำไมทุกคนเป็นเหมือนกัน ฉันขี้เกียจไปเถียงมาก
เออเข้าใจเข้าใจสิตางเอางี้ผมก็พอรู้เบื้องหลังมาบ้างเลยนะเอาที่ผมพอถามได้เนาะสิตางตอนนี้สิตางคนที่สิตางไว้ใจที่สุดในชีวิตคือใครครับสิตางตอบผมได้ไหมคนไว้ใจที่สุดมีไหม
ฉันกลัวไปหมดเลยเธอ จะต้องอยู่ไกลๆผาจะไปกล้าไปเช่าบ้านแล้วด้วย
อืม
เรื่องคุณหลวงพ่อคุยกันบ่อย ฉันไม่ตอนแล้ว ถ้าฉันจะทำอะไรตัวเองจะต้องทำลูกหมาก่อนนะ มันทำร้ายฉันเยอะไปอ่ะฉันเรา
อืม สิตางไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวนักข่าวจะดูให้เดี๋ยวนักข่าวช่องแปดจะดูให้
ฉันกลัวจะไม่ไว้ใจใครถ้าเราไว้ใจฟังวันเราไปส่งน้ำหน้า
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้นักข่าวจะประสานกับเจ้าหน้าที่ให้นะสิตางเนาะวันนี้ลงมาแล้ว
ไม่เอาจะไม่ต้องการอะไรแล้ว
สิตางก็คือจะขออยู่กับน้องหมาถูกไหมที่เรารักตอนนี้
เป็นคืนหนัง เรื่องตุ๊กตาของแม่ฉันอยากเล่นคืน เรื่องเลี้ยงรุ่นไปด้วยของเดซี่ฉันไม่อยากเลยเฮ้ย มันเป็นเวรกรรมฉันเองอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันไม่ได้โง่นะฉันแค่รักพวกเขาเอง
เอา อ่า
คนที่ฉันรักหักหลังอะคุณฉันเราไม่ถูกฉันเอาลูกหมาขึ้นรถคนขับรถก็จะไปขโมยรถที่ร้านลุงโทนี่ฉันเตลิดเปิดเปิงเลยตอน
ฟิล์มฟิล์ม
ค่ะ
ฟิล์มให้สีตางพักได้เลยฟิล์มให้สีตางพัก
ฉันกลัวอย่าไม่ต้องให้ใครมาฉันไม่อยากเจอใครด้วย
ถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวฟิล์มมาคุยกันต่ออ่ะพี่ขอเอาฟิล์มลงก่อนนะอ่ะฟิล์มเอาลงก่อนขอบคุณ
ได้ได้
จะคนโกหก
มากจ้ะขอบคุณค่ะฟิล์มพี่ถามจริงนะฟิล์มตอนฟิล์มเจอเขาว่าเขาคุยแล้วหลุดอย่างนี้ไหม เขาหลุดอย่างนี้ไหม
ก็ยอมรับว่าหลุดค่ะ คือตอนที่พิมพ์ถามอะคือแกค่อนข้างที่จะพูดไปเรื่อยค่ะ เหมือนเราถาม A แต่ว่าแกตอบ B C แบบ F คือตอบไปเรื่อยเลยค่ะ จนอย่างตอนที่พิมพ์คุยกับแกอะแทบจะจับใจความไม่ได้เลยค่ะกำลัง
คนโทษนะไม่ได้ว่าคุณสีตางนะเช่นเดินแล้วเหมือนกับจิตหลุดเดินเหมือนกับเมอลอยพูดคนเดียวอย่างนั้นไหมทุกวันนี้สีตางเป็นอย่างนั้นไหม
คือแกไม่เชิงว่า ไม่เชิงว่าพูดคนเดียว แต่ถ้ามีใครมาพูดกับแกอะแกจะพูดไม่หยุด
อ๋อ
ใช่คือแกจะมีประเด็นในหัวของแกอะค่ะหนึ่งสองสามสี่อะเยอะมากถ้าแกได้พูดอะไรขึ้นมาแล้วก็คือไม่หยุดเลยค่ะ
ทำไมวัดถึงให้อยู่อ่ะ
คือด้วยทางวัดเขาสงสารแกด้วยค่ะ ชาวบ้านเองเขาก็สงสารเพราะว่าด้วยแกเรียกง่ายๆก็คือเหมือนว่าแกไม่มีที่ที่จะไปด้วยอะค่ะ
คือแบบผมจะใช้คำไงดีว่าเราพูดออกจากเขาอาจจะใช้อะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมกับเขาแต่เท่าที่เข้าไปดูในห้องพักเขาไปเจออะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสมบ้างไหม สารอะผมเรียกคำนี้แล้วกันเดี๋ยว TikTok มีปัญหาอีกมีไหม
เบื้องต้นคือมีค่ะไม่ใช่แค่
อ้าว อย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวปิว
ด้านในออฟนะคะ
เจอใช่ไหมบางอย่าง
ใช่ค่ะเจอค่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคงต้องคุยกับพระท่านนะเนาะเพราะไม่งั้นก็โอ้โหเฮ้ย
เรา
จะจบแล้ว เออตายตายตายแสดงว่าเมื่อกี้นี้ที่หมวยใช่ไหมหมวยกับเพชรพูดก็น่า เมื่อกี้ได้ฟังหมวยกับเพชรพูดป่ะฟิล์ม
ได้ฟังอยู่ค่ะ
ในห้องเขามี ด้วยเหรอ
มีค่ะแล้วก็ ปัจจุบันตอนที่คุยกับฟิล์ม ก็ยังใช้อยู่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้องเพิ่มเติม ขอบใจมากฟิล์ม